สวัสดีค่ะหลิงนะคะ วันนี้หลิงมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย LEXY เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งหลิงเนี่ยทานอยู่เป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วแหละ จนเนี่ยกล่องนี้เป็นกล่องที่2นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีทั้งหมด 30 เม็ดกินได้ประมาณ 1 เดือนเพราะว่ากินก่อนนอนทุกๆวันนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีในเรื่องของการปรับฮอร์โมน ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการบำรุงจากภายในสู่ภายนอก เมื่อภายในมันดีเนี่ยข้างนอกมันก็จะออกมาแบบเหมือนดี มันดีเห็นได้ชัดเลยแหละ ทั้งผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส เรื่องสิวฝ้ากระเนี่ยรับรองเลยว่าหายชัวร์ๆนะคะ ถ้าหากว่าเราบำรุงจากภายในแล้วภายนอกมันดีจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีสมุนไพรหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโสมนะคะถั่วเหลืองหญ้าหางม้า ตั้งกุ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ซึ่งพูดได้เป็นแต่ทีนี้เนี่ย จะบอกเลยว่าสมุนไพรพวกนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของปรับสมดุลฮอร์โมนของร่างกายของเรา ใครที่กำลังกังวลในเรื่องของผิวพรรณไม่สดใสนะคะ แล้วก็หน้าแก่หน้าโทรมเร็วตัวนี้เนี่ยช่วยจริงๆนะคะ เพียงทานวันละ 1 เม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าผู้ชายรักผู้ชายหลงกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าว่าใครสนใจนะคะที่อยากจะมีผิวพรรณหรือว่ามี หน้าเด็กแบบนี้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ LEXY นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ หลิงก็มีช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่างแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ